กราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ EP ที่ 272 นะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สมาชิกใหม่และเก่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พี่ๆท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ ตอนนี้สมาชิกของเราก็ใกล้จะถึง 10,000 คนแล้วนะครับ ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่วยกันอุดหนุนปิดพระนะครับ ด้วยนะครับพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ วันนี้นะครับก็รายการที่ 1 ก็ได้เป็นพระปิดตานะครับพี่นะที่ระลึกในการจัดสร้างกุฏิวัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นวัดสะพานสูงนะครับพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับ มีสององค์นะครับ ในกล่องมี2องค์นะครับ นี่เป็นองค์แรกนะครับ พี่นะองค์แรกเนี่ย เนื้อผงคุกลักนะครับ พี่นะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักปิดตานะครับ เนื้อเก่านะครับ เนื้อผงเก่าเลยนะครับ พี่นะเนื้อผงเก่าเลยครับ พี่ แบบนี้เลยนะครับ พี่นะ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยรักเก่าๆนะครับ พี่นะ ครับรักเก่าอายุเนี่ยผมว่าน่าจะ เยอะนะอายุเยอะเลยพี่รักเก่าๆแบบนี้อายุเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อายุนะผมว่า70-80 ปีนะพี่นะอายุรักเนี่ยเก่าๆเลยครับพี่ นะเป็นพระปิดตาที่แบบอายุเก่ามากพี่นะครับ นี่พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ พระปิดตานะครับ พี่นะ นี่พระปิดตาเก่าๆเลยนะครับ นี่รักเก่าๆเนื้อผงเก่าๆเลยครับพี่นะ เนื้อผงของพระปิดตาเนี่ยเก่าๆเลยครับ นะครับ พี่นะแบบนี้เลยนะครับ องค์ที่1นะครับ ในกล่องนะครับ มีอยู่2องค์นะพี่นะ นี่อันนี้เป็นองค์ที่2นะครับ นี่องค์ที่2เนี่ยจะเป็นพิมพ์สูงๆหน่อยนะครับ เป็นพิมพ์สูงๆหน่อยนะครับ พี่ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ พี่นะเก่าๆเลยเก่าจริง ๆ นะครับ พี่ นะครับรักเก่ามากพี่รักเก่ามากนะครับ นี่รักเก่าๆสวยๆเลยครับพี่นะ นะครับรักเก่าๆเลยครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่เก่าๆสวยๆเลยนะครับ พี่นะสวยนะครับ พี่นะพระปิดตาเนี่ยสวยนะครับ นะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยพี่นะอยู่ในกล่องมาแบบนี้เลยนะครับ นี่อยู่ในกล่องมาแบบนี้เลยนะครับ พี่นะเอา 2,500 บาทนะพี่นะเอา 2,500 บาทนะครับ พี่นะกล่องนี้นะครับ เอา 2,500 บาทนะครับ ต่อมาพระสมเด็จรายการที่2นะครับ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์6ชั้นนะครับ พี่นะเป็นพิมพ์6ชั้นนะครับ นี่ นะครับสวยๆเลยนะครับ พี่นะสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ นี่นะครับพี่นะเป็นพิมพ์6ชั้นนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่สมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ เก่าๆเลยพี่นะพิมพ์เนี้ยหายากนะครับผม ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่นะพิมพ์นี้เป็นเขาเรียกพิมพ์อะไรนะพี่ อกตลอดหรือพี่นะอกตลอดใช่ไหม นี่เขาเรียกใช่ไหมพี่นะพิมพ์อกตลอดไหมพี่เนาะ แต่เนื้อเนี่ยเก่านะพี่นะเนื้อเนี่ยมีความเหลืองความเก่านะครับ เป็นธรรมชาติเลยครับพี่นะนี่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เนื้อเหลืองเก่าสวยเลยนะพี่นะนี่ด้านข้างนะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะนี่รอยปูไต่นะครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่นะสมเด็จ6ชั้นวัดเกตชัยโยอกตลอดนะครับอกตลอดนี่รอยปูไต่เนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเลยนะครับ เอาไป 1,200 นะครับพี่นะครับขอ 1,200 บาทนะครับ รายการที่2เป็นวัดสมเด็จพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ 1,200 นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญรูปหัวใจนะพี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะพี่นะรูปหัวใจ เป็นของหลวงปู่แหวนนะครับ นี่เป็นเหรียญรูปหัวใจหลวงปู่แหวน นะครับวัดดอยแม่ปังนะครับพี่นะนี่นะครับ นี่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะเอา500 บาทนะครับเอา500 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ นี่สภาพสวยเลยนะครับด้านหลังเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นตาเหมือนตาของในหลวงนะพี่นะ นี่นะพปลนะครับทาเป็นตาพปลนะพี่นะ ปี21นะครับ เหรียญเนี้ยสวยคมกริบเลยนะครับพี่นะสวยนะ คมชัดสวยเลยนะครับพี่นะเหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะพี่เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเอา700 บาทนะครับเหรียญนี้เอา700 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดทอใหญ่นะพี่นะนี่นะครับด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับ เป็นบล็อกนิยมบล็อกเสาอากาศนะครับพี่นะ นี่ด้านข้างนะครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับนี่นะครับ นี่เป็นทอทหารตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีเส้นสายฝนเส้นขนแมวในร่องนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆด้านข้างนะครับ นี่นะครับด้านข้างเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ทอใหญ่นะครับหลวงปู่ทวด ปี06นะครับพี่นะ นะครับนี่ด้านหลังนี่ก็เป็น รัศมีแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับรัศมีการปั๊มเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งกระจายออกนะครับ นี่แล้วก็เป็นเขาเรียกบล็อกเสากาดเนี่ยมีปีเส้นแตกนะครับตั้งแต่ชอช้างเนี่ย วิ่งขึ้นไปนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญเนี่ยตึงคมชัดเลยนะครับพี่นะ พระเนี่ยตึงคมชัดนะครับพี่นะนี่สวยๆเลยครับพี่นะ หลวงปู่ทวดพิมพ์ทอใหญ่นะครับพี่นี่ด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับ เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาทนะครับสนใจทักหรือโทรเข้ามานะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่บล็อกวงเดือนด้วยนะครับพี่นี่ผิวไฟแดงๆเป็นบล็อกวงเดือนหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ นี่นะครับพี่นะหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเลยพิมพ์ครึ่งองค์นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่อายุ82ปีนะครับพี่นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับหูเจาะปิ้นๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่หูเจาะปิ้นๆด้านหลังแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็เป็นยันแล้วก็เขียนพ.ศ. 2511นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับเอา 1,200 นะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อม นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเนี่ยผิวไฟสวยๆเลยนะพี่นะ เนี่ยผิวไฟเนี่ยสวยๆเลยพี่นะเหรียญตึงคมชัดเลยนะครับ เหรียญเนี่ยตึงคมชัดนะครับเป็นพระเก่าเลยนะพี่นะเก่าๆเลยนะ น่าจะปี1718อะไรประมาณนี้นะพี่นะ พี่ดูผิวไฟเนี่ยพี่ผิวไฟสวยๆห่วงเชื่อมด้วยนะครับ ด้านข้างนี่เป็นรอยตัดนะครับพี่นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่นะเอาไป 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้เป็นพระขุนแผน หลวงพ่อกวยนะครับพี่ดูนะครับนี่เก่าๆเลยนะครับ เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยเก่าๆเลยนะครับพี่ นะเพื่อเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะองค์นี้สวยๆเก่าๆเลยครับ นี่ขุนแผนเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับนี่กรอบเก่าแบบ คนแก่ใช้มานะพี่นะดูดิคนแก่ใช้มาแบบเก่าๆเลี่ยมแบบโบราณเลยนะครับพี่นะเอาไป 1,200 นะครับสนใจก็ทักหรือโทรไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ สมาชิกใหม่ก็ปิดได้นะครับมีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ นะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่นะแบบนี้เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ไว้อาราธนาขึ้นคอก็สนใจติดต่อ นะครับมาทางเบอร์โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสวยๆเลยนะครับพี่ นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่นะ เนื้อเนี่ยมีสาเขาเรียกสาสนิมแดงนะครับพี่นี่ นะครับส้มๆเนี่ยเขาเรียกสนิมของทองเหลืองนะครับ เป็นพระเก่ามีอายุนะครับพี่นี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะครับ ดูก้นนะครับนี่ก้นก็เป็นรอยหยอดนะครับเป็นรอยเดือดนะครับแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับเขาเรียกเป็นก้นหยอดนะครับพี่นะ เป็นเบ้ากระดกหยอดเอานะครับหยอดเทน้ำทองเหลืองใส่ลงไปนะครับ นี่นะมันก็เดือดนะครับก็จะเป็นรอยหยอดย่นๆนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่พิมพ์ขี้ตานะครับเอา 2,500 บาทนะครับพี่ 2,500 บาท หลวงพ่อเงินนะครับ ต่อมานะครับได้เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกมานะครับด้านหลังพปลนะครับเขาเรียกหลวงพ่อเกษมพปลเล็กนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่พี่ FC นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับนี่แบบนี้นะครับด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ เอาไป700 บาทนะครับ700 บาทหลวงพ่อเกษมพิมพ์เล็กนะ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ สงน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี17นะครับ นี่นะครับเหรียญทองแดงสวยมากนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมหรือเหรียญสงน้ำหลวงพ่อพรหมปี17นะครับ เหรียญทองแดงผิวไฟแบบสวยเลยนะครับพี่พี่ FC นะพี่ๆท่านไหนที่ชอบพระสวยสายเก็บพระสวยนะครับ นี่วันนี้นะครับนี่ได้เหรียญสงน้ำนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สภาพสวยผิวไฟแดงๆนะครับเหรียญสวยเลยนะครับด้านข้างนะครับนี่รอยตัดแบบนี้ตัวตัดแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับพี่นะนี่สวยๆเลยวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับนี่เหรียญเนี่ย เหรียญจริงเนี่ยสวยนะครับพี่นะผิวไฟแดงๆเลยครับเหรียญจริงนะครับเหรียญจริงเนี่ยสวยกว่าในกล้องเยอะเลยนะครับ นะเอา 1,200 บาทนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับองค์นี้เป็น พระผงหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับ นี่พระผงหลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับพี่นะสวยๆเดิมๆด้านหลังเนี่ยเป็นยันลึกๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ เอาไป800 บาทนะครับพี่นะเอาไป800 บาทนะครับพี่เอาไป800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับพี่นะนี่เหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสปี18นะครับ เหรียญจริงเนี่ยผิวไฟแดงสวยกว่าในกล้องอีกนะครับพี่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับอายุ ครบ8รอบนะครับพี่นะเป็นเหรียญปกนะครับพี่นะ เหรียญจริงเนี่ยสวยกว่าในกล้องอีกนะครับพี่นะนี่มีโค้ดนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่นะเหรียญสวยๆเลยนะครับพี่ FC นะ นี่นะครับเหรียญสวยๆคมตึงชัดเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับเหรียญปกหลวงปู่ทิมนะพี่เหรียญปกหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับบ้านๆเลยนะได้มาแบบบ้านๆเลยนะครับวันนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญเกจิ ภาคตะวันออกหรือเปล่าพี่นะครับ นี่นะครับอยู่จังหวัดระยองนะครับอยู่จังหวัดระยองครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะองค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับเหรียญจริงเนี่ยสวยผิวไฟแดงๆเลยนะพี่นะ นะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้เป็นรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายด้านหลังฝั่งตะกรุดนะครับพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่รูปถ่ายด้านหลังฝั่งตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ หลวงพ่อกวยนะพี่นะแบบนี้นะเอาไป700 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่อันนี้เป็น เขาเรียกว่าล็อกเก็ตเก่าเลยนะพี่นะครับ ล็อกเก็ตเก่าเลยครับพี่นี่เป็นน่าจะเป็นของร.5นะพี่ นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ เก่ามากเลยพี่นะเก่ามากเลยนะครับ สักครู่นะครับพี่สักครู่นะ นี่นะครับพี่นี่เป็นล็อกเก็ตเก่าแบบนี้เลยพี่นี่ นะครับพี่ดูงานการเลี่ยมแบบ เก่าน่าจะเป็นยุคนู้นเลยพี่นะยุครัชกาลที่5เลยนะพี่ เนี่ยเป็นการเลี่ยมเก่าๆในยุครัชกาลที่5เลยนะมั้งพี่นี่ นะครับแบบนี้เลยพี่นะสวยนะครับ เนี่ย สวยนะพี่เนี่ยสวยเลยนะครับพี่เนี่ยเป็นรูปถ่ายแบบเก่า นะครับรูปเก่าแต่คมชัดนะครับเห็นแววตาท่านไหมพี่นะ เนี่ยเห็นแววตาเลยนะพี่นะเนี่ยเป็นภาพเก่าสวยๆเนี่ยพี่ดูดิเนี่ย สวยนะเป็นภาพเก่าเลยนะพี่นะน่าจะเป็นของยุครัชกาลที่5เลยนะพี่ นะพี่ดูการเลี่ยมดิพี่นี่ นะครับเอา 1,200 บาทนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจแบบของเก่าๆงานเก่าๆแบบนี้นะ เนี่ยดูดิพี่นะภาพเก่านะภาพยุครัชกาลที่5เลยนะ ต่อมานะครับพี่ต่อมา เหรียญนี้เป็นเหรียญปกหลวงปู่ทิมนะพี่ดูดิผิวไฟแดงๆนะครับ เนี่ยผิวเนี่ยสวยนะครับนะพระบ้านเนี้ยสวยมากพี่นะผิวไฟแดงๆเป็นเหรียญที่แบบ สวยคมชัดเลยนะครับพี่ นะครับนี่พี่ดูนี่พี่นะเหรียญสวยคมชัดเลยพี่ดูนะ ครับเหรียญสวยคมชัดเลยครับพี่นะ เวลาส่องกล้องไปเนี่ยมันออกจะดำๆหน่อยนะพี่นะแต่ถ้าผิวจริงๆนะพี่ดูได้เลยนะผิวจริงๆเนี่ยแดงสวยเลยครับพี่ แดงผิวไฟเลยนะครับนี่ ที่ระลึกอายุครบ8รอบนะพี่นะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับพี่นะด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับพี่ดูผิวไฟนี่พี่ สวยๆเลยครับพี่นะผิวไฟสวยๆเลยนะครับ นะแบ่งไป 1,200 บาทนะครับแบ่งปันนะครับ ต่อมานะครับพี่ FC ต่อมาองค์นี้นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะ นี่เป็นหลวงปู่ทิม นะครับปี22นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมปี22ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี2522นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่นะหลวงปู่ทิมนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่ นะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นเหรียญกลมเลยนะพี่นะเนี่ยพี่ดูผิวไฟแดงๆเหรียญแบบสวยแชมป์เลยนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภปี2516นะครับ เป็นเหรียญมหาลาภปี2516นะครับพี่ดูนี่ ผิวไฟแดงๆเหรียญเนี่ยสวยคมกริบเลยนะพี่นะ เหรียญสวยคมกริบเลยนะครับพี่เหรียญสวยคมชัดเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับพี่ดูนี่ดูในความเก่าความเดิมสวยๆเลยพี่ดูผิวเนี่ยผิวไฟขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นะผิวไฟขึ้นแบบนี้เลยพี่นะคมชัดแล้วเส้นขนแมวเส้นวงเดือนเนี่ย คมเลยนะพี่นะเนี่ยเส้นวงเดือนเส้นผิวไฟนะพี่ นะครับแบบนี้เลยพี่นะเหรียญจริงเนี่ยสวยแชมป์เลยนะพี่นะ นะครับเหรียญเนี่ยสวยแชมป์เลยนะครับเอา 1,200 บาทนะครับพี่นะ ชอบสนใจนะครับโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทร096นะครับ902 6829นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็น พระหลวงพ่อพระไสยนะครับเป็นพระปั๊มนะครับพี่นะเป็นพระปั๊มหลวงพ่อพระไสย ปี 2505นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อพระไสยพลอยสีแดงนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อพระไสย จังหวัดหนองคายนะครับ เป็นพระทางภาคอีสานนะครับ จังหวัดหนองคายติดแม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับพี่นะเป็นหลวงพ่อพระไสยนะครับพี่ FC ท่านไหนสนใจนะครับ เป็นพระเก่าคู่บ้านคู่เมืองนะครับพี่นะครับเป็นพระเก่าคู่บ้านคู่เมืองอันศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัด หนองคายนะครับพี่นะ นี่ด้านล่างนะครับก็จะมีการต่อโค้ดอุดกิ่งนะครับพี่นะ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อพระไสยนะครับเอา 1,200 นะครับ ต่อมานะครับต่อมาอันนี้เป็นพระผงหลวงปู่ทวดนะครับ วัดพระโคะนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นรอยพระพุทธบาทแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับนี่ด้านหน้านะครับพี่นะเป็นผงเนื้อว่านวัดพระโคะนะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อมาทางไลน์หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้คมชัดแบบนี้เลยพี่นะ นี่พระพุทธบาทนะครับคมชัดนิ้วติดชัดนะครับเจดีชัดเลยนะครับ นี่นะครับพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้นะพี่นะนี่เขาเลี่ยมเก่ามาเลยนะครับพี่นะ ครับเลี่ยมเก่าพี่ดูพลาสติกใสนี่พุทธคุณนี่พุทธคุณเรียกพุทธคุณล้นเหลือนะครับพี่นะ นี่นะครับสวยนะพี่นะสวยนะครับเอาไป 1,200 นะครับ ต่อมานะครับพี่นะมาชมเหรียญหลวงพ่อคูณปี17นะครับ หลวงพ่อคูณปี17เนื้อนวะนะครับพี่ นะครับนี่หลวงพ่อคูณปี17เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ FC นะ นี่เนื้อนวะโลหะนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ดูนี่โคตรแจ่มๆเลยพี่นะโคตรแจ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่ FC นี่นวะนะครับปี17นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะ นี่พี่ดูหูเจาะปิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับพี่นะ ต่อมานะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ดูนะครับนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ดูเนื้อนะครับพี่นะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้หล่อได้สมบูรณ์มากพี่นะครับ หล่อได้สมบูรณ์มากเลยนะครับพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อเก่าสีส้มๆเหลืองๆนะครับพี่นะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับส้มๆเหลืองๆนะครับ นี่รอยตะไบแบบโบราณตะไบหยาบๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะสวยๆเลยนะพี่ดูก้นเนี่ยพี่ดูก้นเนี่ย นะครับเป็นก้นรอยเดือดๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะเป็นก้นรอยเดือดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่นะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับสวยๆเอา 2,500 นะครับ 2,500 นะครับ ต่อมาเหรียญนะครับ เหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเสมา8รอบนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมเสมา8รอบนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะพี่ดูนี่สวยๆเม็ดงาเก่าๆเลยพี่นะเม็ดเขาเรียก เป็นที่บล็อกนะพี่นะเขาเรียกบล็อกเม็ดงาเนี่ยพี่นะแบบนี้นะสวยๆเลยพี่นะ สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆนะครับผิวไฟแดงๆเหรียญคมชัดนะครับ นี่หน้าตาในคมชัดเลยนะพี่ นะครับนี่พี่ดูผิวไฟเนี่ยพี่ นะครับหน้าผิวไฟสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ คมๆเลยนะพี่นะเหรียญคมๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญคมๆสวยๆเลยนะครับพี่ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อ ID Line หรือเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่พี่ดูเนี่ยปี18นะครับนี่พี่ดูตัวหนังสือเนี่ยคมชัดลึกนะครับ คมชัดลึกแบบนี้เลยนะพี่นะนี่หูเจาะห่วงปิ้นๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นะสวยๆเลยนะพี่ดูเนี่ย นะครับแบ่งปันเลยนะครับ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับเป็นมีดนะครับเป็นมีดพกสั้นนะครับ นี่เป็นเขาเรียกมีดสาริกานะครับพี่นะหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่มีดหลวงพ่อเดิมเป็นกระดูกนะครับ ทำมาจากกระดูกช้างนะครับพี่นะอุ้ยจะล่อมือซะแล้วเมื่อกี้ นะครับทำมาจากกระดูกช้างนะพี่นะนี่ทำมาจากกระดูกช้างนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยครับพี่นี่ มีดหลวงพ่อเดิมมา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันนะครับประมาณนี้เลยนะครับสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะพี่ นะติดต่อเบอร์โทรนะครับร้านผมนะ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โทร 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ ร้านมีเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจพระเครื่ององค์ไหนติดต่อได้เลยนะครับ นะฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ